เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
หนูชอบกินสับปะรดอยู่แล้วทุกคน หลังๆมามีแต่อยากกินสับปะรด
กินปุ๊บน้ำห้ามแตกปั๊บอ่ะ
ตอนนี้ครบกำหนดแล้วค่ะทุกคนรอคลอดอย่างเดียวนะคะ รอคลอดอย่างเดียว
เตรียมของยังคะเตรียมแล้วครับ
รอคลอดก็คือรอเจ็บเองนะคะ
อุ้ย วันนี้วันอะไรมันจันทร์ เดี๋ยวดูวันนี้กันเชื่อ
รอคลอดก็คือรอเจ็บเองนะ เรื่องหลด
อันนี้แหละ
ต้องจีบเขา เขาไม่กินข้าวไง
ทำไมไม่ใส่ข้าวนิดหนึ่งจานข้าวได้
ไม่เขาไม่อยากกินเขาอยากซดแต่น้ำ กินอะไรก็อ้วกออกทุกคนเพราะว่ากระเพาะมันแคบ ตื่นเต้นไหมรอทุกวันเลยค่ะ กระเพาะมันแคบแล้วมันแบบหมอว่ามันจะดันออกหนูอ้วกจนกระเพาะอักเสบอะ แตงโมพี่จอย
เขาบอกว่า
ไม่ มันหลายวันแล้วมันเดี๋ยวมันจะเสีย
ส่งฟรีไม่อยาก
คลอดภายในอาทิตย์นี้แหละน้องยากเนาะหนูก็ว่าภายในอาทิตย์นี้แหละ
ไม่ถึง6 วันจะร้อย
เดี๋ยวมารอ 38 สัปดาห์
หมอให้เวลาเท่าไหร่หมอให้เวลาเท่าไหร่
อีก3สัปดาห์หมอบอกว่าให้เวลาเลยอีก3สัปดาห์อยากออกมาตอนไหนก็ได้คือตอนนี้คือมันครบกำหนดแล้วนะคะคือแต่น้อง ก็ต้องรอน้องออกเฉยๆไม่ได้แบบ
มันไกลกำหนดแล้ว
ไม่ได้รอไม่ได้แบบมีกำหนดคลอดเพราะว่าไม่ได้ผ่านะคะ
ถ้าอีก3 สัปดาห์ไม่เข้าก็คือคุณหมอจะจัดการเอง
ถ้าอีก3สัปดาห์ไม่คลอดเดี๋ยวคุณหมอจะผ่าค่ะ
คุณหมอจะจัดการกับพา
<laughs> หนูก็
อยู่หอนี่ตั้งแต่
จะอดทนรอค่ะพี่ๆ
อันนี้ไม่มีเชล
หนูก็จะอดทนรอ เพราะว่าหนูไม่อยากผ่าเลยจริงๆนะ รู้สึกว่าแบบหลังๆมาหนูเริ่มรู้สึกไม่อยากผ่าแล้วเพราะว่า มัน
โอ้
กลัวเจ็บแผล
ฟาลอง
กลัวเจ็บแผลระยะแบบนานอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยคิดว่า
ขอบคุณครับ
เราคลอดเราท้อง9เดือนเนี่ยก็ อาการนู่นนี่นั่นคือหนูแบบเป็นคนท้องที่อาการ เยอะมากเรื่องกระเพาะเรื่องอะไรเงี้ย ก็หนักมาแล้ว9เดือนแล้วก็เลยอยากแบบคลอดธรรมชาติแบบเบ่งออกทีเดียวแล้วก็ให้มันเซาซะจังเสียบ่ต้องให้มันไปยากน้ำผงน้ำแผลต่ออีกค่ะนะอุ้ยขอบคุณค่ะ
ให้เยอะมากเลย
ข้าวเจ้าไง ข้าวเจ้าไงหมาไงข้าวเจ้าเด้แบบข้าวเจ้าเด้
อ่ะ อ่ะ เนาะ
สวัสดี
อยู่บ้านก็มีมะลิ
ข้าวเจ้าน่าจะเล่น TikTok ไม่ได้น่าจะเป็น แบงค์นะคะน่าจะเป็นแบงค์ มาเปย์ของขวัญแบบสาหัสสากันเปย์หนักมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ข้าวเจ้าไงเพจน้องข้าวเจ้าหมากวนตีน บักแบงค์ <laughs> ข้าวเจ้าเอิญเด้ออ่านเม่นเด้อ เจ้าเล่นโทรศัพท์แบงค์ครับ ชาแนลอยู่ในกรง
เอาชาแนลไปเลี้ยงหน่อย
น้อยน้อยนะ
พยายามมันก็
อันอีโตน้อยๆสองน้อยๆนั้นมาไม่แหงไปตาสั่ง แต่มันปอมมันจะเสียงรำคาญนิดนึงนะ เลี้ยงไซบีเรียนมาแล้วถ้าเกิดว่ามันเลี้ยงปอมมันสิอยากไล่มากจักหน่อยอ่ะมันใหญ่มันสิเสียงแหลมๆ ท้องนานมากน้ำค่ำจะแห้งไม่แห้งค่ะเพราะว่าไปหาหมอทุกสัปดาห์วันนี้น้ำค่ำก็ ค่อนข้างดี โอ้โหเปไม่หยุดครับผมชาแนลมาหาเพื่อนหน่อยเร็ว
ของขวัญยัง
ชาแนลมาหาเพื่อนหน่อยเร็ว
ของขวัญอ๋อ โอ้ไปเอาของขวัญไป
ไอ้เต้าอ้วนมาเอาของขวัญเร็วข้าวเจ้าให้ของขวัญเนี่ย
ตัวฉันน้ำก็ได้ของขวัญละมันนี่เดี๋ยวปะนี่
มันออกพร้อมกัน
<laughs> เต้าอ้วนนิ่งก่อนค่ะนิ่งค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นๆ เอามือออกเลย
อ้วนใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆโอ
มันนี่เดี๋ยวมันนี่บ่ได้บ่ลูก
้ใจเย็นๆสวัสดีพี่ๆก่อนนะพี่ๆพี่ FC เขาเรียกชาแนลแล้วกินไหมเนี่ยกินไหม ฮะ <laughs> กินไหม
ที่แล้วมันลบลง
สวัสดีพี่ข้าวเจ้าก่อนสวัสดีพี่ข้าวเจ้าก่อน
พี่เขาเจ้า
นี่พี่ข้าวเจ้านะพี่ข้าวเจ้ากับพี่ข้าวสวยนะ แลกกันไหมครับข้าวเจ้า <laughs> บอว่าแลกเด้อย่านเฮียนมุน <laughs> สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับเก่งมาก เจ้าอ้วนๆเจ้าอ้วนๆนี่เดี๋ยวอีสองตัวนั้นโตมาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าปากมันแบบ ปากมัน
ปอมมันตีปากสมาเจ๊จังหน่อย
อู้ปากสมาแจแต่ก็อยู่ที่การสอนนี้นี่จะไม่ค่อยเห่าแต่มันเนี่ยเห่าเยอะมาก
ใช่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอน
ฉันเป็นดูบอกคิดถึงพยายาม น้อง แม่บอกว่ายังไงขอมือก่อนขอมือ ขอมือเก่งมากขอมือค่ะ
เอา
<laughs> ขอมือค่ะเก่งมากเขาให้เราต้องเอาให้เขาสิตัวเอง
เอามา
บ่เห็น
สีขาวเหมือนข้าวสวยไซส์มินิเลย
ไอ้วันนี้น้ำแน่
<laughs> วันนี้สะกิดเก่ง มันนี่นี่เป็นแม่ชาแนลนี่เป็นลูกค่ะ
อ๋อไม่กิน
น้ำหนักขึ้นมา 15
อ๋อ
<laughs> มันส้ม
โล
วันนี้บ่กิน
แล้วทำไมน้องไม่กินส้มอ่ะ
มันส้ม มันเปรี้ยว
อันนี้สวบเหมือนสุยัง
อันนี้เขาจะกินผักกินผลไม้นะทุกคนทั้งสองตัวเลย
มันเป็นกระต่ายดิ
กินผักกินผลไม้เป็นกรดไหลย้อนไหมโอ้เป็นกระเพาะอักเสบเลยค่ะเป็นจน อ้วกตลอด
ขอบคุณค่าของขวัญกับข้าวเจ้าแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าของขวัญเร็ว ขอบคุณค่าของขวัญเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วขอบคุณค่าของขวัญเร็วพี่ๆมา
มันว่าทันได้ออก
ดูหนูนะใช่ไหมพี่ๆมาดูหนูหรือพี่ๆมารอคาโลคอด
วิธีมาคาโล
<laughs> มีเมื่อกี้จังสั้น <laughs> ตัวเอง
เฮ็ดหยัง
เห็นไหม
คือบ่ได้ เฮ็ดเราคือบ่ได้
เอาอันนี้มันกิน
<laughs> เดี๋ยว
เอามือ บ่กินส้ม
ไม่ต้องขอบคุณครับชาแนลเดี๋ยวเจ้าทักไปขอแม่ย่าคืนหลังใหม่เดี๋ยวไปเปย์คืน
มันไม่ชอบ
เดี๋ยวไปเปย์คืน ว้าว
โอ้ย
มันสดรวดในจักหน่อยชาแนลมันอ้วน มันเห็นแกกิน
แต่มีแต่มือเบาๆด้วยใช่ค่ะมันเป็นจังไดปู มื้อนั้นมันเอา
มันนี่มันสิลง
ตีนตบท้องหนูนุไลมันหนี ไป
นี่ไง
พอแล้วไปไปไป
นี่ไงแตงโมมาแล้ว
ให้เขาคุยกับคาโล
ไปกินแตงโมไป
มาถ้าจะกินก็ต้อง
นู่นนู่นไปกินแตงโม
มา
เร็วเร็วเร็ว
กระเพาะอักเสบมีอาการยังไงบ้าง
มันออกใหม่ลูก
อ้วกตลอดแล้วเจ็บค่ะเจ็บตรงนี้เจ็บตรงใต้ลิ้นปี่แล้วก็
จุกเสียด
เป็นอย่างนั้นดีใจยังดีใจแลนดี
เจ็บแล้วก็จะติดอยู่คอตลอดกินไม่ค่อยได้
จุกเสียดเขาบอก
นี่แม่
อันนี้คือหนูต้องค่อยๆ
ดีใจแบบนั้นบ่ลูก
มา
กินค่อยๆกินแล้วก็กินทีละน้อยจริงๆทุกคนถ้ากินเยอะปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะแน่นอยู่ตรงนี้
เร็วๆใครจะกินมา
แล้วมันก็จะอยากเอาออกอย่างเดียวเลยแล้วเวลาออกอ่ะเหมือนแบบเหมือนมังกรพ่นน้ำอ่ะ
ดีใจแนวไหน อืม
มันออกอย่างนั้นเลยออกหมดเลยอ่ะ
มา
แล้วเวลาหากเสร็จปุ๊บอ่ะมันสิแบบว่า มันสิรับ
โอ้ยมันเป็นเด็กตะกะ
มันจะเหมือนแบบ ง่วงตลอด
อ้าวกินเลย
ขอให้มีของกิน
มาวันนี้จะกินไหม
อยากดูน้องอุ้ยยังไม่เห็นเลยค่ะน้องอยู่ในท้อง
มานี่มาลูกเดี๋ยว เอา
มันบ่เข่ามันสิบ่เข่า งั้นก็ไม่ต้องกินนะ
เย้ยหนูเด็กเกเร มันนี่ไม่ยอมเข้า
ฉันแล้วกับมันยากมันนี่เนี่ย
ขนาดสิให้กินแตงโมกับบ่เข้าแม่หนูบ่เข้าคอก
ไม่เข้าก็ไม่ได้กินนะ
หลังคลอดลูกตรวจเจอนิ่วในถุงน้ำดีอุ้ยน่ากลัวจัง
เขาก็เอาออกให้เลยติ
คุณพี่
ถ้าค้อนถ้าผ่าคอนะถ้าเจอเป็นอะไรอะ ไส้ติ่งเนี่ยเขาปาดออกเลยเด้
หมอให้กินแต่อะไรอย่างเงี้ยเป็นซุป
โนโน
เขาไม่ยอมเข้าบ้าน
ไม่
ไม่ยอมไม่อยากเข้าบ้าน
ใช่แต่ท้องตึงมากแล้วค่ะทุกคนท้องตึงมากแล้ว
เกินไปแล้ว
ท้องตึงมากแล้วก็
โอ้ หนู
มันไม่กัดหรอกมันกวน
มันบอกกัดแต่ว่านี่สิเฮ็ดจังซี่หรอมันบ่อยากให้เขาอุ้มเขา
บ่อยากเข้ากรง
ชาแนลของมันนี่
ใช่ค่ะต้องลดการกินทุกคน
ไม่มีใครแย่ง
ต้องลดการกินเพราะว่า มันต้องกินทีละน้อยแล้วก็ต้องกินที่เป็นซุปแบบเนี้ยคือกินเผ็ดไม่ได้กินรสจัดไม่ได้ค่ะ
เออ
อันนี้แล้วแต่คนนะทุกคนบางคนบอกว่า
ใส่ เบิ่งเด้อมันสิยอมบ่
โอ๊ย
ยอมจังซี่ล่ะ
แกล้งเลียงเหรอคะ
บางคนว่าทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้เป็นนู่นเป็นนี่ในเพจดาหนูปะค่ะว่าหนูเป็นนั่นเป็นนี่ว่ารำคาญว่าสั่น
ไม่ยอมเข้าก็ไม่ต้องกินนะลูก เกเรนะเนี่ย
มันนี่กินไหม
รำคาญกับบ่ต้องเบิง
นี่ไงของ
แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการ
แต่หนูเป็นจริงๆ
เขา ในการ
นี่ไงจะ
คือ
วิวเขา
กินไหม
ใช่ไหมทุกคนคุณแม่แบบคุณแม่ใกล้คลอดก็จะเป็น
วิวหนึ่ง
จะกินไหม
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ยอมเข้าบ้าน
เนี่ยเขาอ้วกจนเลือดออกอ่ะตัวเองหนูอ่ะทุกคนหนูอะ
โอ้ ต้องไปตรวจเลยนะถ้าเลือดออก
แทบจะเป็นแบบนั้นแล้วอ่ะ
กินไหม
ทำไมนางนี่เอาแต่ใจนะแม่
เลือดออกต้องไปตรวจเลยนะเพราะว่าอันตรายมาก
อืม
รังคาญแต่ยังติดตาม
ออกมาแล้วมันสิบ่
ใช่
เป็นแบบเป็นแทบทุกคนเนี่ยแล้วหนูก็เห็นแบบว่า เห็นคนที่แบบ
อยากกินข้าวตัง
ใกล้คลอดอ่ะส่วนใหญ่เป็นแล้วคุณแม่หลังคลอดเออคุณแม่แบบ
จะกินไหม
ท้องแพ้อะไรเงี้ยก็เป็น
สิไป